มื้อนี้ช่วงแลงพี่น้องเอาใบมะละกอใบหรือว่าใบบักหุ่งบ้านเฮานี่ล่ะมาให้ไก่ไข่ลองกินเบิ่งเนาะค่ะ เขาว่าอ่าเบิ่งในเน็ตเนาะอินเทอร์เน็ตเนาะค่ะใบมะละกอนี่สามารถช่วยอ่าถ่ายพยาธิให้ไก่เนาะค่ะแต่ว่าเฮาก็บ่แน่ใจว่าให้กินสดๆแบบนี้จะมีผลดี หรือผลเสียกับไก่ไข่ของเฮาหรือเปล่าเนาะค่ะอันนี้เฮาก็บ่ฮู้เฮาแค่เพียงว่าอยากลองให้กินเบิ่งเพราะว่าสังเกตเบิ่งที่เฮาปลูกบักฮุงนะบักมะละกอต้นน้อยเนาะค่ะอยู่ใกล้ๆกับอ่าไก่ไข่ของเฮานี่ล่ะพอดีเหลือแต่เหลือแต่ต้นใบก็บ่เหลือกลางก็บ่เหลือเนาะค่ะเฮาก็เลยลองให้เขากินเบิ่งว่าเขาสิกินบ่เนาะค่ะเขาก็กินอยู่เพราะว่าสังเกตจากต้นบักฮุงแถวแถวนี้เนาะค่ะมีแต่ต้นบ่เหลือใบเนาะค่ะแต่ว่าอ่าส่วนประโยชน์หรือว่าโทษเฮาก็บ่ฮู้เนาะค่ะว่าจะได้ผลดีหรือว่าผลเสียแบบใดเนาะค่ะจะถ้าได้ผลดีผลเสียแบบใดเฮาก็จะมาอ่าเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเพราะว่าเฮาก็เบิ่งจากในเน็ตคร่าวๆเนาะค่ะจากในช่องทาง YouTube แหละเพิ่นก็ว่าให้ใบมะละกอกินก็สามารถช่วยอ่าถ่ายพยาธิหรือกำจัดพยาธิบางตัวเนาะค่ะช่วยได้เนาะค่ะอันนี้เฮาก็ลองเบิ่งเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้องได้เบิ่งกันแค่นี้ก่อนเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ